ตรงกับตรงตามอย่างนาก็ตรงไปเลย ตรงอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับ ซ้ำแยกไฟแดงซับซ้อนครับ ตรงนี้ ซ้ำแยกไฟแดงซับซ้อน ย่าป่ามาเขี้ยวพอดี ไง เก็บแม่เขี้ยวพอดีแต่นู้นออกมาปลื้อวะ มาเลยไข่มั้งไหม รุ่นตับแตกละเอียดแม่แต่ไม่แล่ แต่ว่าไอ้กันหลักเก่งกันเดียวจนฟ้าไข่แดงถึงกันเดินไม่รู้ ยิงเรียบร้อยเลยกูรุ่นตายเลยตายไม่เลยยิง ดีเล็กอยู่เหยียดแม่ ไอ้รถเก่งกันที่เก้ากว่าเดียว มันจนไอ้กันนะมันป้าไข่แดงออกมาถึงไอ้พวกนู้นไม่รู้กันลังนะว่าป้าออกมากัน เห็นไหมเล็กอยู่ โอ้ยส่งอันนึงกับดีโก้ส่งอันนึงไปเลย แต่แกไม่ทราบตรงนี้เราไม่ได้เซ็งครับไอ้แกทราบไปก่อน ไหนตามจริงไงเราเก่งนี่ผมบอกเลยว่าเราเก่งเราจนนี่เจือไม่ได้เลยครับ กี่ป้าไข่แดงเลยก็กี่ป้าหน้า พี่เราเล่งวันนู้นวันนี้นะที่ผมเล่งผมมีหลักฐานพี่ครับอตกเลี้ยวขวาครับอตก ชาบไปแล้วก็เดี๋ยวชาบไปแล้ว แต่ผมเด็กไม่โยเหตุผมถึงนั้นรับรองไม่ทำแต่อาอุก ป้าไข่แดงออกมาตั้งปี แต่ผมเด็กไม่ตันนั้นมันเหนก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจ้ามาแต่ก่อนครับผมจ้ามาแต่จริง เรียบร้อยถ้าผมไม่จ้ามาก่อนนะ จังว่ารถมันยังไม่ได้ขึ้นหลงเลย แต่ผมไม่จ้าเรียบร้อยจริงเหตุแม่ไม่รู้หกคนเจ็ดคนเนี่ยทั้งนั้น เรียกว่า ใจง่ายเลยผมเด็กกันแล้วดูก็เดี๋ยวป้ากว่าเด็กออกมาตุกเด็กกัน ไม่ใช่ อย่าแต่ใจอยู่แต่ตุ้มแวบแวบแวบเลยตอนนี้ เที่ยวชิบายเลยอย่าเห็น ให้ดูเด็กก็อย่าเลย อย่าเวนยิงคนเต้าๆกับรถ นี่เรามาถึงตาจีนแล้ว เหตุการณ์เหมือนนั้นแต่ว่าผมใต้วันนี้มีทุกวันครับ ส่วนมากจะเป็นรถเก๋งรถยนต์ จะมีทุกวันเลยเรื่องอะไรกันปาดหน้าเรื่องอะไรไหนก็ มีกว่าแดงก็อีป้ากับป้า มีทุกวันครับแต่ผมไม่ได้ใต้ วันนี้ไม่รู้นึกถือเลยไปหนามิ่งซึ่งกันใต้ ก็วัดกิโลไปกันที่ทางก้าวโบทางก้าวนั่น หมู่บ้านตาจินครับที่เราวิ่งกันอยู่ ก็วันนี้ไม่รู้นึกถือว่าใต้เนี่ย ลาล่าไม่ได้เห็นดูเด็กครับ <laughs> โบบอกโบบอก โอ้ย ซ้ำฉาไปเลยครับ เราได้ฉาเดียวใต้คลิปเดียว ไปนะครับ เราเราลองอยู่ตื่นลบไปแต่ว่าตีได้เม็ดเลยตรงนี้ ถ้าดีกว่าไม่บน คนเตมันกว้าง กว้างใช่ไหมเลย ต้องตีได้เม็ดกับตรงนี้ตัวเลี้ยวก็เอาไปได้ แต่ก็เดี๋ยวถ้าว่ากะบากันเกี้ยวอัน ไม่อยู่หน้าผมมัน ก็มีฤทธิ์กับมีฤทธิ์หลวงแต่นี้กะบากันเกี้ยวอันน่ะ แกอยู่หน้าผมถึงแกกว้างอยู่ ใจให้แวบเลยอ่ะนะผมว่ากะบากันเกี้ยวมันต้องออกกันเลยก็เดี๋ยวผมกับบีบแรงแล้ว ก็เดี๋ยวแกก็ไม่ออกเบรกแกไหนว่าดุดเลยผม เดี๋ยวแกไม่อยู่หน้าผมมันน่าว่าเรียบร้อย รุ่นแล้วไล่ก้นเลยก็เดี๋ยว ใจให้แวบเลย เดี๋ยวก็อย่างที่ว่าเราอย่างโยกนี้ครับแต่ว่ากระบะเยี่ยมันไม่ออก ยังเอาอยู่